มินพีชญาบอกไม่อยากโสดแฟนคลับพาเชียร์ให้คบกับเวียร์ศุกลวัฒน์ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่นางเอกสาวมินพีชญาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางไอจีส่วนตัวว่าไม่อยากโสดข้ามปี ซึ่งทำเอาชาวเน็ตหลายคนจับโยงไปถึงเวียร์ศุกลวัฒน์อดีตแฟนหนุ่มของเบลล่ารานี เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นสถานะโสดทั้งคู่แถมยังเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยจ้า งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาเชียร์กันอย่างจริงจัง โดยจุดเริ่มต้นของประเด็นนี้ก็คือ มินพีชญาได้ออกมาโพสต์ภาพ ขณะที่ยืนอยู่ชายทะเลพร้อมชุดแซ่บๆ ซึ่งก็ได้มีการระบุแคปชั่นเอาไว้เพียงสั้นๆว่าไม่อยากโสดข้ามปี ทำยังไงดีอะเอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆเลยนะคะว่าทางด้านหนุ่มเวียร์จะว่ายังไงต่อ เพราะถ้าเป็นคนนี้แล้วแล้วก็แฟนคลับไม่ขัดนะคะ